อ่ะพี่เอพี่เอขอฝั่งนี้เลยค่ะขอฝั่งนี้หน่อยอ่า ขอแม่ขอตรงๆแป๊บนึงอ่า ภาพนิ่งนะแต่แม่ดูให้ที่สุดตอนนี้รูปหนึ่ง
ค่ะ
กล้องนี้สวยสุดพี่เอ
แม่ ไม่ได้
หนึ่งสองสวยแม่
ไม่ได้เลย
โอเค
อาพร้อม
อ่ะ
พี่เอขาล่าสุดเด็กในสังกัดเราณเดชน์ประกาศไปแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ค่ะเป็นไงคะ
ดีใจค่ะดีใจเพราะว่าน้องทั้งคู่ก็เราก็ลุ้นกันมาสิบกว่าปีนะคะ
อืม ใช่
ก็ถึงวันหนึ่งที่พวกเราทุกคนต้องแสดงความยินดีด้วยกันเนี่ยค่ะพี่ว่าถึงเวลาแล้วที่น้องทั้งคู่ก็ที่จะให้พวกเราได้ดีใจพร้อมกันนะเหมือนจุดพลุพร้อมกันเนี่ย
ค่ะ เออ เรารู้เห็นในส่วนไหนบ้างคะ
เรารู้แผนมาไหมคะ
ก็พี่อาจจะคอยบอกบ้างเลยเดี๋ยวค่ะแล้วก็พี่อาก็คอยรับรู้อยู่แล้วก็บอกก่อน
อ่า
เออที่จะลงข่าวนิดเดียวเองเพราะว่าเขากลัวความลับรั่วค่ะถ้าบอกพี่เอทุกอย่างก็ทุกคนก็ทราบทุก
นิดนึง ไหน
อ๋อกลัวถึงแล้วก่อน
คนก็ทราบนิสัยพี่เอใช่ไหมคะพี่เอก็เข้าใจทุกอย่างของเขาอันนี้ว่าเพราะเขาก็กลัวความลับรั่วเขาก็บอกเมื่อเมื่อแบบลงภาพพร้อมกันเนี่ยค่ะพี่เอก็ดีใจมากๆแล้วก็โทรไปหาแม่แก้วแล้วก็ทุกคนเนี่ยก็ล่าล่าสุดไปทานข้าวกับแม่แก้วมาก็
ค่ะ เออ
congratulation เนี่ยค่ะส่วนรายละเอียดทุกอย่างก็เดี๋ยวเจอกับน้องณเดชน์แล้วก็คุยกับน้องเลย
ใน ในส่วนของเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
อ๋อพี่เอก็ถามแม่แก้วเลยค่ะว่าธีมชุดสีอะไรพี่จะตัดรอตั้งแต่ตอนนี้
โอ้
รู้เร็วเลยนะคะ
แล้วไอ้เนี้ยค่ะใช่ไอ้เนี้ยจะได้เตรียมเหมือนวันวันขึ้นบ้านใหม่เห็นไหมคะที่พี่เอใส่สี
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะพี่เอบอกว่าแม่ต้องบอกแต่เนิ่นๆนะลูกจะได้ตัดชุดทันนี่เนี้ยค่ะอะไรแบบเนี้ย
เออแล้วนี่เขาบอกเขาบอกนานหรือยังคะ
ไม่เล่นไม่เล่นใหญ่ใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
เขาต้องให้เตรียมตัวนานไหมคะ
อ๋อยังค่ะตอนนี้ยังไม่ plan อะไรทั้งสิ้นแต่พี่เอก็แบบว่าอยากรู้ไอ้เนี้ยค่ะก็นิสัยพี่เอนะคะก็ประมาณนี้ค่ะ
อ่า อืม ค่ะ แล้วเตรียมสีเตรียมสีหรือยังคะ
อ๋อยังเลยค่ะเขายังไม่บอกอะไรทั้งสิ้นเขาบอกใจเย็นๆก่อนพี่เอใจเย็นๆก่อนตอนนี้เออให้ดีใจกับเรื่องนี้ไปก่อนอย่าเพิ่งไปคิดถึงอนาคตเดี๋ยวค่ะ
อ๋อ อ่า อ๋อ กลัวกลัวต้องหาผ้าไงพี่เอเราต้องทำ
อ๋อเออใช่
อาจจะใช้
ชุด
ใช่ใช่เนี่ยเนี่ยพี่เอก็เครียดมากใช่ใช่ไม่ได้เดี๋ยวเขาว่าแต่งตัวเวอร์กว่าเจ้าสาวอีกไงเดี๋ยวค่ะ
สักสี่ห้าสิบเมตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
พี่เอต้องเตรียมของขวัญรับสะใภ้ไหมครับผม
จริงมัน
อ่ะ
เออ
ต้องมีของขวัญไหมคะ
เดี๋ยวร้อยถึงวันนั้นเนี่ยเดี๋ยวค่ะ มีแน่นอนค่ะ
มันต้องใหญ่แค่ไหนสำหรับพี่เอ
เออเออเดี๋ยวดีกว่าแตกอีกแล้วน้องอยากอยากอยากก่อนสิคะให้ถึงตอนนั้นก่อนนะคะไอ้เดี๋ยวค่ะนะคะก็อยากให้อยากให้แบบอยากให้ทุกคนแสดงความยินดีด้วยกันเพราะพี่เอก็ดีใจมากๆด้วยในวันนั้นนี่เนี่ยค่ะนะคะ
เดี๋ยวพี่เอได้เอ่ออวยพรหรือว่าแบบแสดงความยินดี
อวยพรน้องๆด้วย
ก็อวยพรในไอจีเลยค่ะน้องก็เข้ามาน้องญาญ่าก็
ส่วนตัวหรือยัง
direct มาขอบคุณนี่เนี่ยค่ะเราก็แบบยินดีด้วยทั้งคู่เลยแบบดีใจดีใจด้วยอ่ะทุกคนก็ลุ้นเหมือนกันทุกคนก็ถามพี่เอว่าเมื่อไหร่จะมีวันนี้แต่เวลาเราเห็นวันนี้พร้อมกันเรารู้สึกแบบอ่ะ
บาย
หายใจโล่งปอดแล้วไอ้เดี๋ยวค่ะจบทุกอย่างไอ้เดี๋ยวค่ะคือหมายถึงว่า จากที่เราลุ้นเราก็แบบ complete แล้วไอ้เดี๋ยวค่ะรู้สึกดีใจมากๆค่ะ
แต่พี่เอก็รับรู้ถึงความรักของเขามาตลอดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็ก็ติดตามกันเราก็เหมือนกับแฟนคลับคนหนึ่งอ่ะเหมือนแฟนคลับ เอ็น วาย อ่ะเนี่ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าอ่ะมาถึงวันที่ทุกคนลุ้นกันแล้วก็รู้สึกดีใจนะคะ ตื่นเต้นอ่ะไม่เคยออกสื่อนานแล้วเนี่ยตื่นเต้น
โอ้ ย
น้องๆอ่ะ
วันนี้มาในฐานะดาราสาวไง
ใช่มาในฐานะพรีเซนเตอร์เดี๋ยวค่ะ
พี่เอถามถึงเรื่องพี่เอส
ค่ะพี่เอสตอนนี้คืออ่ะหน้าที่ของพี่เอทำได้ก็คืออธิษฐานนะอย่างเช่นไปฮ่องกงอะไรเนี่ยค่ะพี่เอก็ไปไหว้พระเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนก็ไหว้ตลอดเพราะว่าเราก็ไม่สามารถเข้าไปเยี่ยมตรงนั้นได้อย่างเนี้ยค่ะแต่ก็ถามกับน้องปอยที่เป็นผู้จัดการพี่เอสอย่างเนี้ยค่ะน้องปอยก็บอกว่าตอนนี้ก็อาการเริ่มเริ่มเริ่มดีขึ้นอย่างเนี้ยค่ะก็ก็ดีใจแล้วก็พี่เอก็อยากให้แบบว่าทุกคนร่วมกันแบบว่าอธิษฐานให้พี่เอสฟื้นแบบว่าแข็งแรงเหมือนปกติเร็วๆอย่างเนี้ยค่ะนี่คือสิ่งที่พวกเราทำได้อย่างเนี้ยค่ะแต่ก็คิดแล้วก็เป็นห่วงตลอดเลยค่ะค่ะนะคะ
อันนี้พี่เอได้มีโอกาสได้ไปเยี่ยมแบบ
คือตอนนี้แบบว่าคือยังให้ไม่ไม่มีสามารถโอกาสเข้าคนนอกใช่แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าร่างกายเราบางทีแบบเป็นไข้หวัดหรืออะไรแบบนี้ด้วยก็ป้องกันทุกอย่างอย่างเนี้ยค่ะ
เขาไม่ได้
แต่เห็นว่าอาการเริ่มดีขึ้นแล้ว
ตอนนี้ ใช่ค่ะที่ฟังจากน้องปอยอะนะคะอาการเริ่มดีขึ้นแล้วอย่างเนี้ยค่ะเพราะว่าพี่เอก็ติดตามข่าวเหมือนกับทุกคนเหมือนกันเพราะว่าเราก็ไม่กล้าเข้าไปไปลึกเพราะว่าบางทีถ้าไปเยี่ยมแล้วก็เดี๋ยวแบบเชื้อโรคหรืออะไรแบบนี้ค่ะพี่เอก็กลัวทุกอย่างอย่างเนี้ยค่ะ
ทางครอบครัวเขายัง
มีโอกาสมีโอกาสได้คุย
ค่ะ
ได้ได้ได้ถามไทย
น้องปอยได้คุยอะค่ะพี่เอก็ให้พี่สุคุยอย่างเนี้ยค่ะนะคะ
อ๋อ
อย่างพี่ตกใจไหมคะเพราะว่าพี่เอเขาดู
นะคะ มากมากรักมากรักพี่เอสมาก
แข็งแรงมาก
ค่ะ
ตกใจมากตกใจมากเสียใจ แบบตกใจแบบตกใจแบบตกใจมากก็แบบไปทำบุญไปแบบว่าไหว้พระขอพรอะไรแบบนี้ค่ะทุกอย่างแล้วก็ช่องเจ็ดก็ดูแลอยู่อย่างเนี้ยค่ะนะคะ
ก็ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจให้กำลังใจนะคะทุกคนก็คงเหมือนพี่เอให้กำลังใจพร้อมกันนี่นะคะนะคะ
โอเคเนาะ
นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอซับนิดนึงนะคะขอให้ดาราน้องใหม่ตื่นเต้นตลอดเลยอ่ะ
โอเคค่ะ ค่ะ ดาราสาวตื่นเต้นนะคะขอโทษนะคะ
แล้วเมื่อไหร่น้องจะหายตื่นเต้นเนี่ยอีกกี่งานเนี่ย
ต้องออกงานเยอะ
ออกงานเยอะๆต้องรับงานเยอะๆค่ะ
เดี๋ยวต้องออกทุกวันแล้วน้องต้องออกทุกวันอ่ะ
ต้องจัดงานเองแล้วเหรอค่ะ
อย่าสิครับพี่แฟน
เชิญเชิญนักข่าวมา
โอเคค่ะ
ถ้ามีงานแบบเกี่ยวกับล้างรถโอเคแล้วมั้ย
ฮะ
อย่าเลยค่ะพี่เอเดี๋ยวรถเขาบุก
ขอบคุณค่ะ